ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ ที่อยากประสบความสำเร็จ และรวยเร็วขึ้น ฟังวรัทภพพอดแคสต์ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงศ์นะครับสำหรับพอดแคสต์ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่า ถ้าเปิดธุรกิจใหม่ แล้วไม่มีลูกค้าทำสิ่งนี้ ผมเชื่อว่า คนเปิดธุรกิจสมัยนี้ครับ ค่อนข้างเจอโจทย์ยากนะหรือว่าเจอความลำบากอยู่เยอะแยะเลย มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนฮะอ่าสมัยก่อนอาจจะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเป็นต้นไป คนที่ทำธุรกิจจะมีน้อยนะฮะให้คุณสังเกตสมัยรุ่นเก่าๆนะอาจจะเป็นรุ่นพ่อแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นลุงรุ่นอะไรพวกเนี้ยถ้าเขาทำธุรกิจอะไรแล้วเขาทำได้นานนะ อ่าแล้วเขาทำมาอย่างน้อยๆก็สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีอย่างเงี้ยก็คือก็มีเงินกันหมดอะนะเพียงแต่ว่าจะมีเงินอยู่ใน ระดับไหน นะอ่า มันจะเป็นอย่างนี้อ้าวแล้วทำไมมันมันเป็นอย่างนั้นฮะซึ่งสมัยนี้มันไม่เหมือนอย่างนั้นแล้วนะ สมัยนี้เปิดมาเนี่ย เอ่อบางทีปีเดียวก็ต้องปิดกันไปแล้วนะครับหรือว่าบางคน เอ่อจ่ายค่าเช่าได้แค่ สองถึงสาม เดือนก็ต้องปิดไปอย่างเงี้ยอ่าก็เพราะว่าสมัยก่อนนั้นฮะ ร้านค้ามีน้อยถูกไหมฮะเอ่อเวลาที่เปิดร้านอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นที่สังเกตของคนทันทีโดยที่ว่าบางทีคุณไม่ต้องทำอะไรมากนะคนขี่รถผ่านขับรถผ่านปุ๊บก็จะเห็นเอ้ยร้านนี้เปิดใหม่อันนี้เป็นอะไรก็คือจะพยายามเข้าใจเลย นะฮะแล้วก็อาจจะทำความเข้าใจตั้งแต่แรกถ้าเกิดมีเวลานะขับรถผ่านปุ๊บอ๋อ อันนี้ร้านเสริมสวย อ๋ออันนี้ร้านขายของชำอ่าอันนี้ ร้านขายเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยคือจะสังเกตแล้วก็จะจำไว้เลยนะแล้วก็ผ่านไป เอ่อแค่ไม่กี่ครั้งก็จะรู้แล้วว่าอ๋อตรงนี้มีมีร้านนี้อยู่ นะฮะซึ่งมันก็เหมือนแบบเอ่อจำจำได้ง่ายอ่ะจำได้ง่ายๆแล้วอีก กรณีกรณีหนึ่งก็คือคนเมื่อก่อน จะใช้เงินมันค่อนข้างยากเลย มันไม่มีอะไรให้ใช้เท่าไหร่ นะฮะเออคุณคุณลองคิดถึงตัวคุณเองในตอนนี้นะฮะยังยังไม่ต้องคิดถึงคนสมัยก่อนนะเอาตอนนี้เลยเนี่ยคุณลองแบบว่าไม่ได้ใช้เงินนานๆสินะลองไม่ได้ใช้เงินนานๆเลยนะคือแบบว่าอดทนมานานอะไรเงี้ย เออแล้วเกิดว่าไปเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าโหเจอโปรโมชั่นบ้างนะครับหรือว่าเจออะไรที่มันดูมันใหม่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าอะไรพวกเนี้ย คุณอยากจะควักกระเป๋าเงินจ่ายทันทีเลยนะเออบางอย่างก็ไม่ได้ถูกๆนะบางอย่างหลายพันอย่างเงี้ย นะครับก็ซื้อมาโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าคนเราคือมันอยากจะใช้เงินเพื่อ อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วคนเรามันมันมันขี้เบื่อฮะเออคนเรามันขี้เบื่อดังนั้นก็คือใช้ชีวิตเนิบๆมานานนะครับก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะครับดังนั้นก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยคืออยากจะใช้เงินฮะแต่มันไม่มีใคร มาทำให้ใช้ได้นั่นเองนะครับแต่หลังๆมามันก็เยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันที่เป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีเนี้ยผมก็จะมาเทียบถึงธุรกิจสมัยนี้นะครับมันมัน เอ่อมันค่อนข้างจะไม่เหมือนธุรกิจสมัยก่อนแล้วก็คือร้านค้าเยอะนะครับแล้วก็เมื่อเปิดร้านค้าปุ๊บนะครับคนจะยังไม่ซื้อฮะไม่เหมือนไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะบางทีผ่านๆไปปุ๊บอ๋อร้านเสริมสวยเหรอนะแล้วร้านเสริมสวยก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะอ๋อร้านเครื่องเขียนเหรออ๋อร้านเครื่องเขียนก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดอย่างเงี้ยอ่าเปิดปุ๊บเป็นร้านขายของชำ อ๋อร้านขายของชำก็เซเว่นก็มีเยอะแยะถูกไหมเออคือเห็นปุ๊บคือไม่จำเลยอะคือผ่านเลยอะ เออมันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่าคุณเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆแล้วมันไม่มีลูกค้าก็เพราะเพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละนะฮะแล้วพอจะไปใช้เอ่อเหมือนสมัยเอ่อเหมือนสมัยก่อนที่ผมพูดยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ก็คือ เมื่อก่อนอยากจะใช้เงินแต่ก็ไม่รู้ใช้อะไรเพราะไม่มีอะไรให้ใช้เท่าไหร่ นะฮะแต่เดี๋ยวนี้เงินมันออกตลอดถูกไหม เงินมันออกกระเป๋าอยู่ตลอดจนเป็นหนี้เป็นสินติดหนี้บัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ยก็เพราะว่าอะไรก็มีนะครับอะไรก็อยากจะใช้เต็มไปหมดนี่ไงคือข้อแตกต่างว่าทำไมคนสมัยก่อนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีหนี้กันเพราะไม่มีอะไรให้ใช้นั่นเองดังนั้นเมื่อคุณเปิดธุรกิจมานะครับคนก็ไม่ค่อยได้อยากจะใช้เงินเท่าไหร่ นะไม่มีอารมณ์ที่อยากใช้เงินเท่าไหร่เพราะใช้มาตลอด นะมีอะไรที่ได้ใช้มาตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเปิดธุรกิจในตอนนี้นะฮะแล้วคุณไปเปิดในที่ที่แบบว่าเป็นชานเมืองหรือว่าในจังหวัดที่แบบว่ายังมีร้านค้าน้อยๆอย่างเงี้ยเออมันก็ยังพอพอใช้ได้อยู่นะครับมันก็เปรียบแล้วก็ยังเหมือนแบบสมัยก่อนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนั่นเอง นะฮะเออมันก็ใช้ได้ เออแต่ว่าถ้าคุณจะขยายตัวแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณทำธุรกิจไปนะครับสองปีสามปีสี่ปีอย่างเงี้ย ยอดมันจะลดนะอ่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่พยายามที่จะขยายตัวเองนะแบบว่าเป็นร้านเสริมสวยเออเปิดตอนแรกตรงนี้ไม่มีไม่ค่อยมีร้านเสริมสวยก็เปิดนะเอออาจจะอยู่ชานเมืองแล้วก็เปิดคนก็เข้ามาเข้ามา เสร็จปุ๊บคุณก็อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยเดี๋ยวคนก็มาเปิด เรื่อยๆแข่งกับคุณอีกอะนะมันก็สุดท้ายก็มีปัญหาอยู่ดีนะฮะอ่าทีเนี้ยผมเกริ่นมาอย่างเงี้ยคุณน่าจะพอเข้าใจแล้วว่าธุรกิจสมัยนี้มันการแข่งขันมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำมันจะมีอยู่สองเรื่องครับเรื่องแรกก็คือคุณจะต้องทำให้คนอยากซื้อฮะโดยให้เขารู้สึกถึงว่าเขาขาดอ่ะอ่าถูกไหมก็คือทำให้เหมือนสมัยก่อนที่บอกว่าเฮ้ยขาดอะไรก็ไม่มีอยากจะใช้เงินแทบตายก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณต้องทำให้เขารู้สึกอย่างนั้น อ่ะมันหมายความว่าสินค้าหรือบริการของคุณ มันจะต้องใหม่ มันจะต้องแปลก มันจะต้องหาที่ไหนไม่ได้ อ่าหรือว่ามันก็มีบ้างแหละแต่ว่ามันอยู่ไกลนะจำเป็นต้องซื้อที่คุณ นะฮะอ่ามันจะต้องเข้ามาซื้อดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำเหมือนเหมือนคนอื่นนะฮะเขาก็จะไม่อยากเข้ามาซื้อไงอ่าทีเนี้ยปัญหามีอยู่ว่าถ้าคุณเปิดร้านไปแล้ว นะครับคุณก็จำเป็นต้องปรับแล้วฮะเอ่อต้องปรับบางทีเนี่ยร้านที่คุณเปิดเนี่ยเช่นสมมุติว่าเป็นร้านเสริมสวยละกันพอดีพูดพูดมาตัวอย่างเป็นร้านเสริมสวยแล้ว ร้านเสริมสวยคุณไปดูแถวๆนี้ก็เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยที่คุณเปิดนะครับดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำแตกต่างได้ที่แบบว่าเห็นได้ชัดก่อนที่เขาจะเข้ามาคืออะไรฮะอ่าบางทีเป็นเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศของร้านนะเออบรรยากาศของร้านมันโอเคไหม นะหรือว่าคุณจะทำบรรยากาศแบบว่าเอ้ยเหมือนร้านกาแฟ นะแต่ว่าตัดผมได้ด้วย นะหรือว่าเหมือนร้านหนังสือแล้วก็ตัดผมได้ด้วย เอออะไรประมาณนั้นอันนี้ผมคิดแค่แบบว่าคิดแค่ตัวอย่างนะมันขึ้นอยู่กับทำเลที่คุณเปิดด้วยครับหรือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นช่างเสริมสวยที่เก่ง นะคุณก็อาจจะต้องติดป้ายประมาณว่าแบบโอ้ร้านเสริมสวยได้รางวัลอะไรมาหรือว่าถ้าเกิดคุณไม่มีรางวัลนะคุณก็ต้องเอาตัวเองไปประกันอะนะประมาณว่าแบบตัดแล้วไม่สวยไม่พอใจไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยโอ้โห ผมได้ยินคำนี้ ผมยังอยากเข้าไปตัดเลยเนี่ยเออเพราะว่าผมก็คือคือเห็นเขามั่นใจอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คืออย่างแย่ที่สุดก็คือเราก็ยังพอรับได้ถูกไหมเออเขากล้ารับประกันอย่างเงี้ยคุณคิดว่าคุณได้ยินคำคำเนี้ย คุณกล้าเข้าไปลองไหมล่ะ ใครๆก็กล้านะอ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผมคิดคิดอะไรที่มันแตกต่างพอเข้าใจครับ ต่อไปสิ่งที่คุณควรจะทำในเรื่องที่สองก็คือ ตามความเป็นจริงแล้วนะคุณควรจะต้องทำก่อนหน้านั้นแล้วก็คือการตลาดฮะก่อนที่คุณจะเปิดร้านเสริมสวยหรือว่าร้านอะไรสักอย่างนั้นน่ะคุณจะต้องมีการโฆษณาก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมี ร้านอะไรเนี่ยร้านเสริมสวยนะสมมติว่าตามตัวอย่างเลยเปิดตรงนี้ โดยที่ว่าร้านเสริมสวยเนี่ยจะมีบรรยากาศแบบไหนคือคุณเอาจุดเด่นที่แบบว่าแปลกและไม่เหมือนใครทำป้ายโฆษณาไว้เลย นะครับและถ้าเกิดว่าคุณมีการออกแบบไว้โดยคนที่คุณจ้างออกแบบไว้อะนะคุณก็ใส่รูปไว้ด้วยเลยก็จะได้เห็นบรรยากาศเลยไม่ใช่แค่ตัวหนังสือถูกไหมฮะคนเห็นปุ๊บ คนก็จะอ๋อเดี๋ยวร้านนี้จะเปิดก็จำจำจำผ่านมาห้าครั้งสิบครั้งหรือว่า ทั้งเดือนก็ผ่านทุกวันอย่างเงี้ยเขาก็จำได้พอคุณเปิดปุ๊บเขาก็จะอยากจะลองเข้ามาใช้บริการดูนะครับโดยป้ายเนี่ยจะต้องเหมือนแบบข้อที่หนึ่งที่ผมพูดเมื่อกี้นะก็คือคุณจะต้องวางแผนมาอย่างดีแล้วแหละว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครไง อ่า แต่ทีเนี้ยผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดคุณกำลังจะเปิดใหม่เนี่ยคุณก็ควรทำป้ายแบบเนี้ยอย่างน้อยก็ สองสาม เดือนนะบางทีหนึ่งเดือนเนี่ยมันยังน้อยไปนะครับเพราะว่าถนนบางเส้น คนอาจจะเดือนนึงผ่านแค่ครั้งเดียวเงี้ยดังนั้นเมื่อเห็นแค่ป้ายแค่ครั้งเดียวแล้วคุณก็เปิดไปแล้วเขาก็ยังยังไม่ได้ทันสะดุดตาก็ก็เลยไม่ได้วางแผนที่จะเข้ามาร้านคุณไงอ่าโอเคแต่สมมติว่าร้านคุณเปิดไปแล้วก็ช่างมันคุณก็ทำใหม่ตอนนี้แหละ นะบางคนเข้าใจว่าโหเอาป้ายไปติดพลุงพลังนะครับบนตึกหรือว่าหน้าตึกตัวเองเงินก็เสียตั้งหลายพันบาทนะฮะหรือว่าบางทีอาจจะ เอ่อเกือบหมื่นเลยอะนะแล้วก็เปลืองตังร้านก็ไม่สวย ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าอย่าเพิ่งคิดว่าร้านไม่สวยนะไอ้คำว่าร้านสวยเนี่ย แล้วไม่ได้ตังค์มันก็เท่านั้นนะฮะพอใจที่ผมพูดนะคือคนไม่เข้ามันก็แค่นั้นไง เพราะฉะนั้นถ้าคุณกลัวร้านคุณจะไม่สวยคุณก็ทำป้ายให้มันสวยนิดนึงคืออาจจะปริ้นอาจจะออกแบบอะไรมานิดนึงแล้ว นะครับมันไม่หรูหรามากหรอก แต่มันทำให้คนเห็นฮะ เออแล้วจุดเนี่ยแหละจะช่วยทำให้คนเข้าร้านคุณได้ง่ายขึ้น นะฮะอ่าแต่ทีนี้เนี่ยถ้าคุณเปิดไปแล้วคุณก็ต้องทำป้ายเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องรออีก สองสาม เดือนอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วปกติแล้วเนี่ยป้ายก็ไม่ควรเอาลงนะเพราะมันเหมือนป้ายโฆษณาของคุณไปเลยนะครับทีเนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เปิดเปิดร้านใหม่เนี่ยที่บอกว่าให้ไปใส่ป้ายไว้ก่อน เจ้าของตึกเขาไม่อนุญาต คือคุณต้องไปขอฮะคุณอย่าคิดเองครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนเรามักจะคิดเองว่าเจ้าของตึกไม่อนุญาตหรอกทั้งๆที่ยังไม่ได้คุยเลย นะคุณไปคุยปุ๊บเขาอาจจะบอกอ๋อติดสิไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเออหรือถ้าถ้าบางคนแบบว่าเอ้ยไม่อยากให้ติดคุณก็ต้องเกิดการเจรจาโน้มน้าวหน่อยนะคนเราบางครั้งไม่ใช่ว่าพูดครั้งเดียวจะได้คุณก็ไปขอแล้วคุณก็บอกว่าแบบโอ้โหกลัวเปิดร้านมา แล้วมันขายไม่ได้อะเฮียนะเออถ้าผมหรือหนูขายได้เนี่ย มันก็จะเช่าเฮียไปนานๆได้เลยนะอาจจะเช่าแบบระยะยาวไปเลยอะไรเงี้ยเออพูดถึงประโยชน์ของเขาอะนะแล้วเขาก็จะบอกอ๋อเหรอเออเออติดติดติดไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยพอใจฮะ เออบางทีเอ้ยเจาะนั่นเจาะนี่ผมไม่อยากให้เจาะสมมติว่าเฮียเจ้าของตึกบอกกูก็บอกว่าเออมันอาจจะต้องมีเจาะนิดนึงนะฮะไม่งั้นมันป้ายมันติดไม่ได้เลยครูก็บอกเหตุผลไปว่าสุดท้ายก็คือก็กะจะเช่าเฮียระยะยาวนั่นแหละถูกไหมฮะเออเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เอ่อบางคนอาจจะสงสัยว่าต้องแจกใบปลิวไหม นะแจกใบปลิวให้คนแถวๆนั้นไหมผมอยากบอกเลยผมทำมาหมดแล้วพวกนี้นะ คือถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่ที่มีงบประมาณมันก็โอเคอ่าแต่ปกติเอ่อถ้าคุณฟังผมอยู่ตอนเนี้ยผมก็คาดว่าคุณก็เป็นคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี ที่เป็นธุรกิจขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กถูกไหม เพราะฉะนั้นงบประมาณมันจะมีไม่เยอะนะครับดังนั้นงบประมาณมีไม่เยอะนี่ไม่ต้องไปแจกนะแจกใบปลิวเนี่ยคือคือคนส่วนใหญ่ที่ได้รับเขาก็เอาไปทิ้งอ่ะแล้วก็เหนื่อยด้วยนะถ้าเกิดคุณไปแจกเองเนี่ยคุณจะแจกได้แค่วันเดียวสองวันคุณก็แบบไม่อยากแจกแล้วนะครับเอาง่ายๆคือมันมันเสียเงินแล้วก็เสียเวลาแล้วก็ได้ผลน้อยฮะ สิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือทำป้ายใหญ่ๆครับป้ายใหญ่ๆให้มันโดดเด่นเพราะฉะนั้นป้ายเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะได้ประโยชน์มากกว่าคือคนผ่านไปผ่านมามันเห็นเลยไงคุณไม่ต้องไป เที่ยวแจกใบปลิวไงและเห็นหลายๆครั้งด้วยคุณเข้าใจไหมถ้าคุณไปแจกใบปลิวเขาจับมาปุ๊บนะคุณเดินผ่านไปเขาก็ทิ้งแล้วไงหรือไม่ก็ขยำขยำใส่กระเป๋ากับกางเกงตัวเองแล้วก็เอ่อพอไปถึงที่บ้านก็เอาออกมาถูกไหมเอาออกมาแล้วก็อ๋ออันนี้นี้เหรอแล้วก็ทิ้งขยะเห็นไหมเขาเห็นแค่ครั้งเดียวแต่ป้ายมันเห็นหลายครั้งไงอ้าวพอเข้าใจนะฮะอันนี้คือผมทำมาหมดแล้วนะผมถึงบอกคุณได้เนี่ยอันนี้คือเคล็ดลับมากเลยแล้วก็ได้ไปแบบฟรีๆด้วยดีไหม <laughs> โอเคนะฮะทั้งสองเรื่องเนี่ยคุณไปทำซะนะครับแล้วธุรกิจใหม่ที่คุณกำลังจะเปิดหรือว่าเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะมีลูกค้าในเวลาอันรวดเร็วครับอ่าโอเคนะครับสำหรับพอดแคสต์ อี พี หนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยผมหวังว่าคุณก็จะได้ประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะลองขายของออนไลน์ดูนะครับถึงแม้ว่า คุณยังไม่เคยทำนะคุณก็สามารถ ลองหาข้อมูลจากหนังสือที่ผมแจกฟรีได้ครับที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มนะเนื้อหามากถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้าผมแจกฟรีนะครับปกติ ตัวหนังสือเนี่ยมูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทนะครับทีเนี้ยไอ้ที่แจกฟรีเนี่ยคุณจะแค่ช่วยเหลือค่าขนส่งแล้วก็ค่าบริหารจัดการ พนักงานของผมนั่นแหละนะ <laughs> มันก็มีค่าใช้จ่ายถูกไหมเพราะฉะนั้นค่าขนส่งค่าบริหารจัดการพวกนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทเองนะครับแล้วหนังสือก็จะส่งตรงไปถึงบ้านคุณนะ รวมทั้งยังได้โบนัสคลิปวิดีโออีกตั้งสิบเจ็ดคลิปมูลค่า เก้าพันเก้าร้อย บาทโอ้โหคือมีแต่ได้กับได้นะยังไงก็ถ้าสนใจสามารถติดต่อไปทาง ไลน์ แอด วรัทภพมีแอดนำหน้าได้นะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ อี พี ถัดไปนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งหกในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ